ถนนโจรชุม ชื่อนี้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณอำเภอหันตรา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รู้จักกันเป็นอย่างดี มีทั้งการปล้นทรัพย์ ไปจนถึงการฆาตกรรม ปัจจัยอะไรทำให้สถานที่นี้เกิดเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือว่าถนนสายนี้อาจจะมีดาวโจรโคจรอยู่รอบๆ คุณปุ๊กนภัสกรรอเราอยู่แล้วครับ
ก็อยากให้มีไฟอะครับไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับ
ทำไมอ่ะ
ก็แบบมันเปลี่ยวมากครับ มีพี่และพี่ผมครับพี่ประมงเคยโดน เชือกขึง
เดือนหนึ่งเหรอ เอาแน่ไม่ได้ละฮะบางทีนึกจะมาก็มาติดติดกันบางทีนึกจะไม่มีก็ไม่มี เอาแน่อะไรไม่ได้แต่มีมีมีอยู่เรื่อย
ส่วนมากก็ก็ระวังตัวกันนะคะ เพราะว่าถ้าไปไหนก็ต้องไปกันสองคน ถ้าไปคนเดียวก็กลัวแล้วเพราะอยุธยานี่อันตรายมากเลย
ที่สะพานแห่งนี้ชาวบ้านล่ำลือกันว่าเป็นจุดรวมดาวโจร เพราะบ่อยครั้งที่เกิดเหตุปล้นฆ่าเพื่อชิงทรัพย์ แต่เหตุใดเหล่าอาชญากรถึงเลือกจุดนี้เป็นสถานที่ลงมือ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ
สะพานกลับรถคลองสาคู เป็นหนึ่งสถานที่ที่มีการปล้นชิงทรัพย์บ่อยครั้ง ส่วนมากโจรพวกนี้จะเลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิงที่เดินทางมาคนเดียว คดีที่ทำให้สะพานนี้ได้รับการพูดถึงเป็นวงกว้าง ว่าเป็นสะพานรวมดาวโจร คือคดีตำรวจโดนคนร้ายลอบยิงจนเสียชีวิต ล่าสุดมีผู้เคราะห์ร้ายถูกกลุ่มโจรดักปล้นจนทำให้เกือบเอาชีวิตไม่รอด และนี่คือร่องรอยที่บ่งบอกได้ว่าสถานที่นี้เพิ่งมีการลงมือปล้นมาหมาดๆ อะไรในสถานที่นี้ถึงได้ดึงดูดเหล่าดาวโจรมารวมตัวกัน เรามีนักโหราศาสตร์มาวิเคราะห์และหาสาเหตุของสะพานนี้ครับ
อาจารย์เหล่านี้มาจากสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ท่านจะมาวิเคราะห์ที่สถานที่แห่งนี้ตามหลักโหราศาสตร์ ว่ามีสิ่งเป็นอัปมงคลหรือสิ่งไม่ดีอย่างไรค่ะ
ดาบผ่ากลาง
เสาจะอยู่ตรงกลางรถพอดี การที่เสาอยู่ตรงกลางรถเนี่ยอย่างที่หนึ่งมันเหมือนมีดดาบ มันเหมือนมีดดาบที่ฟันรถหารถรถขับมาอย่างเงี้ยมันก็จะฟันผ่าครึ่งเลยนะคะผ่ารถเลยผ่าครึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือกระถางธูปนะคะ โดยทั่วไปในธูปดอกเดียวเขาไหว้อะไรคะ
ไว้คนตาย
ไหว้คนตายใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นกระถางธูปหรือธูปดอกเดียวเนี่ยมันส่งผลพลังของความตายให้เกิดขึ้นได้ด้วย ไม่เชื่อน้องปุ๊กลองดูสิคะ มันเหมือนกระถางธูปอันเดียวใช่ไหมคะค่ะ ถ้าเราติดกระจกนูนแล้วสามารถสะท้อนสิ่งที่ไม่ดีออกไปได้นะคะแล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ยเห็นฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะคะในหลักวิทยาศาสตร์ก็ช่วยเบาเรื่องสิ่งที่ไม่ดีอุบัติเหตุนะคะ
ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วการนำกระจกนูนมาติดตั้งใต้ทางกลับรถก็จะช่วยให้การมองเห็นทางที่รถสวนมาได้ดีขึ้น เพราะเส้นทางที่เล็กอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ แต่ในทางกลับกันถนนเส้นนี้ไม่มีกระจกหรือเครื่องหมายจราจรเลยแม้แต่ป้ายเดียว เสือซุ่ม
ก็ด้านหลังเรากับด้านหน้าเราเนี่ยนะฮะเป็นถึงแม้จะเป็นเนินก็จริงนะฮะแต่มันมีต้นไม้ต้นไม้หญ้าขึ้นรกมันเหมือนกับพันย่อยแล้วแล้วภูมิศาสตร์อย่างนี้นะฮะคือโจรผู้ร้ายจะเยอะเพราะว่าเขาสามารถซุ่มตามต้นไม้หรือตามอะไรได้บวกกับว่ามี น้ำพอมีน้ำเนี่ยนะฮะยิ่งทำให้ไม้หรือหญ้าขึ้นได้รกเพราะ
อืม
แล้วปกติมีเงาสะพานสามเงาพอมีเงาสะพานสามเงาเนี่ยนะฮะ กลางวันก็มืดอยู่แล้วพอกลางคืนเนี่ยแสงจะมาไม่พอเพราะนั้นโอกาสกลางคืนที่เขาจะซุ่มได้เยอะบวกกับทางตรงนี้เป็นทางที่เล็ก รถผ่านได้แค่ทางเดียวหรือต้องชะลอเลยโอกาสที่เขาจะซุ่มอยู่ตามต้นไม้พุ่มไม้และอะไรต่างๆเนี่ยในการจี้ปล้นได้ง่ายตรงนี้คือทางสามแพร่งพุ่งขึ้นไปนะครับนะฮะแล้วเจอสี่แยกนะครับบวกกับมีมีจุดนะฮะมีจุดที่ตัดเป็นรูปตัวทีนะฮะ นะฮะในอักษรตัวพยัคฆ์ของคนจีนเนี่ยนะครับ นะฮะ นะฮะจะมีจุดตัด
จากเส้นทางด้านบนของสะพาน กับถนนใต้สะพานที่มีทางเลี้ยวหลายด้าน เมื่อวาดเป็นแผนที่ออกมาแล้ว ตรงกับภาษาจีนที่มีความหมายว่าพยัคฆ์หรือเสือ เมื่อเปรียบเทียบกับความหมายทางด้านฮวงจุ้ยนั้นก็แปลว่า เสือที่มีความอิ่ม ก็จะแสดงว่าสถานที่ตรงนี้มีความสมบูรณ์ แต่เมื่อเปรียบเทียบกับสถานที่ตรงจุดนี้แล้ว ลักษณะของมันคือเสือหิว ที่จะคอยซุ่มจับเหยื่อเพราะจุดนี้มีหญ้าที่ขึ้นรกจึงเหมาะกับการซุ่มโจมตีเป็นอย่างมาก ประตูผี
จะมีทั้งหมดอยู่สองทิศนะครับทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับกับทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
ค่ะ
ภายในสองทิศนี้นะครับจะมีทั้งหมดสิบสององศาเท่านั้นที่ห้ามคนเป็นอาศัยอยู่ ไว้สำหรับเป็นทางผีผ่านนะครับตามศาสตร์ของอาจารย์เรียกว่าเป็นประตูผี
อืม ค่ะ
ดูจากบริเวณนี้นะครับเพราะฉะนั้นบริเวณนี้เนี่ยมีคุกเขาเรียกว่าคุกนะครับมีหมดสามคุก
ใกล้ๆบริเวณนี้เหรอ
ใกล้ๆนะครับเป็นตำบลหันตาเนี่ยครับมีคุกทั้งหมดสามคุกนะครับแล้วก็เป็นสถานกักกันพินิจของเด็กและเยาวชนนะครับเพราะนั้นที่นี่เป็นที่อาถรรพ์
อืม อืม เมื่อกี้นี่คือเป็นสถานที่แล้วเราสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาคะอาจารย์มีไหมคะว่าถ้าเกิดวันนี้หรือดวงชะตาปีนี้อะไรเงี้ยค่ะเดินผ่านสถานที่นี้แล้วจะชงหรือจะแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อมีครับถ้าตามหลักเชื่อของจีนนะครับบอกว่าคนเกิดปีขาลนี่ดวงจะแข็ง นะครับโดยเฉพาะขานผู้หญิงและขานผู้
หนูเกิดปีขาน
อ่าขานผู้
ผู้หญิงด้วยค่ะ
หญิงใช่ไหมครับผู้หญิงเขาบอกว่าคนเกิดปีขานผู้หญิงเนี่ยมีพลังที่แข็งมากอยู่บ้านทางสามแพร่งได้นะครับไม่ว่าจะทำอะไรดวงปีขานผู้หญิงเนี่ยสามารถรอดปลอดภัยได้หมด
อืม อืม อ๋อ
เพราะนั้นนี่นะครับสำหรับคนที่เกิดปีธาตุที่ไม่ได้เลยนี่คนปีธาตุไม้
ธาตุไม้เหรอคะ
กับธาตุน้ำครับ
กับธาตุน้ำ
นะครับเพราะนั้นปีคนที่เกิดปีพศนักษัตริย์ธาตุน้ำกับธาตุไม้นี่ค่อนข้างมีปัญหาและผ่านมาเส้นนี้เนี่ยจะโดนพลัง นะครับพิฆาตถึงค่อนข้างอาเพศได้นะครับ
อืม
แต่สถานที่แห่งนี้ก็มีเรื่องเล่าว่า เป็นที่ที่มีทหารเคยเข้ามาสู้รบกันในอดีต
คุณลุงว่าที่ดินนี้มีมีประวัติอะไรไหมฮะแบบเป็นที่ดินเก่าสมัยทหารมาตายกันที่นี่อะไรมีไหมฮะเขาล่ำลือกันไหม
ก็มี
อ่ะจริงฮะ
แต่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องมากนะก็เกิดไม่ทัน
อ่า ครับเขาบอกว่า
เพราะไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นป้อมทหาร กับโน่นอ่ะเพราะมันเดินถึงกันนะ
อ๋อครับ
เมื่อสมัยก่อนนะนะ
ครับ
มันก็บอกไม่ถูกเมื่อนะแต่สมัยก่อนนะผีดุ ผีเยอะ
อืม
แต่ที่ โคกหลวงเนี่ยตรงเนี้ยตรงทางป้อมเข้าไปหน่อยฮะ
ครับ
สมัยก่อนมันเป็นโคกอยู่หน่อยหนึ่งแล้วก็มีต้นไม้ ผีดุ
อืม
ใครเอารถผ่านมาเสียทุกคัน
จริงเหรอ
มาดูพื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับถามว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเรียกว่าหันตรา
ค่ะ หันตรา
ใช่ไหมครับหันตราสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับที่ตรงนี้ใช้เป็นที่สู้รบกับพม่ารามัน
ค่ะ อืม
เมื่อมีคนตายแล้วเนี่ยนะครับย่อมมีตัวเป็นตัวแทน
อืม
ใช่ไหมครับอันนี้ฝากความเชื่อคนไทยใช่ไหมครับว่าเนี่ยอาจารย์เท่าที่ดูสังเกตเนี่ยนะครับไม่มีศาลเพียงตา แปลกไหมเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะ
นะครับไม่มีศาลเพียงตาแม้ทั้งศาลพระภูมิก็ยังไม่มีเลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เหมือนเป็นสัมภเวสีถ้าลูกลงหลักความเชื่อของวิญญาณใช่ไหมครับเป็นสัมภเวสีที่หาตัวเป็นตัวตายตัวแทนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้กลายเป็นพื้นที่อาถรรพ์มากนะครับ
ตัวตาย ก็เลย
ความน่ากลัวของสถานที่นี้ท่านผู้ชมคงนึกไม่ออกว่าเป็นเช่นไร นี่คือภาพที่เราเข้าไปติดตั้งกล้องวงจรปิดหลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วครับ ทางทีมงานจึงเดินทางมาตรวจสอบว่าเหตุการณ์ปล้นชิงทรัพย์มีสถิติมากน้อยแค่ไหน
ตรงนั้นเกิดบ่อย
และอะไรคือปัจจัยที่ทำให้โจรจึงชุมเช่นนี้
ที่สะพานบริเวณสะพานแห่งนั้นนะคะชาวบ้านบอกว่ามักจะเกิดเหตุปล้นฆ่าจี้ชิงทรัพย์อะค่ะเกิดบ่อยไหมคะ
ก็บ่อยนะฮะแต่ว่าโดยมากเขาไม่มาแจ้งความ เรามารู้อีกทีก็คือชาวบ้านเนี่ยมาคุยให้ฟัง
อืม
นะเราก็จะ
อืม
ส่งคนไปสอบถามดูนะก็เกิดบ่อยแต่ว่าบางทีมันไม่รุนแรงแต่มันก็เกิดบ่อยเพราะว่าสภาพแวดล้อมมันเอื้ออำนวยนะผมไปดูแล้วมันก็เอื้ออำนวยจริงๆนะจึงเราก็ต้องเร่งที่จะแก้ไขอยู่นะครับ
อืม ค่ะส่วนใหญ่แล้วเกิดอะไรเหตุแบบไหนบ่อยคะปล้นบ่อยหรือว่า
จะเป็นเรื่องการ เรื่องความผิดเกี่ยวกับทรัพย์นะฮะบ่อยครั้งซึ่งจุดนี้สมัยก่อนสวปก็ถูกยิงตาย
อืม อืม
นะถูกฆ่าตายที่นี่นะ เมื่อหลายปีที่แล้วแล้วก็โดยมากจะเป็นเรื่อง เช่นขี่มอเตอร์ไซค์มา ผู้หญิงเลิกจากทำงานผ่านบริเวณแถวนี้ก็อยู่ดีๆก็มีมอเตอร์ไซค์ขี่แซงแล้วก็หยิบเอากระเป๋านะ กระเป๋าสตางค์หน้ารถไปเลยกระเป๋าถือของผู้หญิงนะฮะ
อืม อืม
นะแต่ก็ ผมก็จัดชุดเฝ้าติดตามอยู่นะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่เกิดเหตุเรื่องนี้ครั้งสุดท้ายเนี่ย
อืม
เราก็ได้จัดตำรวจไป ให้การตรวจถี่ขึ้นนะแล้วก็ ช่วยเหลือในการป้องกันเหตุร้ายมากขึ้นก็ เงียบไปได้
การรอคอยความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาปรับปรุงสถานที่ ชาวบ้านก็ทำได้แค่เพียงร่วมมือร่วมใจกันดูแลความปลอดภัยปรับปรุงสถานที่ให้ดูไม่รกร้าง เพราะเขาเชื่อว่าเมื่อคนในชุมชนร่วมมือกันความปลอดภัยก็จะเกิดขึ้นกับพวกเขาทุกคน
หลังจากที่อาจารย์ทั้งสามท่านนะคะ ได้วิเคราะห์สถานที่แห่งนี้ตามหลักโหราศาสตร์และตามหลักฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยค่ะอยากให้สรุปนิดนึงว่าสถานที่แห่งนี้ตกลงว่าดีหรือไม่ดียังไงคะ
ครับตามหลักการวิเคราะห์ทางด้านฮวงจุ้ยนะครับ
ค่ะ
ทิศทางนี้นะครับหรือว่าพื้นที่ตรงนี้ถือเป็นพื้นที่ค่อนข้างอาถรรพ์นะครับตามหลักฮวงจุ้ยถือว่าห้ามนะครับห้ามปลูกบ้านคนหรือว่าเป็นถนนหนทางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเกิดความวิบัติอย่างใหญ่หลวงนะครับเกิดอาเพศอย่างหนักมากนะครับ
ค่ะ
ก็ถนนมันเป็นถนนอยู่แล้วนะคะเราจะพับเก็บใส่กระเป๋าก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเรามาดูซิว่าเราจะแก้ปัญหายังไงนะคะทางตรงนี้เป็นทางสามแพร่งนะคะแล้วก็มีทางแยกอีกเยอะแยะมากมายเลี้ยวเข้าไปข้างล่างแล้วก็มีปัญหาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกณฑ์ที่จะมีอุบัติเหตุเยอะมากเลยเพราะว่าทางสามแพร่งที่ถนนมาชนถนนเนี่ยหลายจุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะหนึ่งตั้งศาลเพียงตานะคะสองติดไฟช่วยให้แสงสว่างเพิ่มขึ้นนะคะอุบัติเหตุจะได้น้อยลงสามเราควรจะติดกระจกโค้งนะคะเพื่อจะได้ดู เส้นทางคู่กรณีนะคะที่ผ่านมาแล้วก็ช่วยให้ดีขึ้นนะคะปรับฮวงจุ้ยด้วยนะคะค่ะ
ที่นี่มีสะพานสามทอดนะฮะเหมือนกับคานใหญ่สามเส้นทับเพราะนั้นคนที่ผ่านคานเยอะๆเนี่ยนะฮะก็มีโอกาสได้ที่จะเสียเงินเสียทองสูงหรือมีภาระสูงแต่เพราะนั้นการที่มีคนตายเยอะหรือมีคนเจอขโมยจี้ปล้นเยอะก็มันเป็นจุดที่ว่าพอคุณลอดผ่านคาน นะฮะก็คือเท่ากับคุณเสียเงินทองตรงนั้นเลยมีทำให้มีเหตุจี้ปล้นสูงเพราะนั้นสะพานสามสะพานนี้จึงเปรียบเหมือนกับคานขนาดใหญ่สามเส้นซึ่งถนนเส้นนี้
ค่ะ ค่ะ
ผ่านถึงสามสะพาน
ค่ะ
นะฮะบวกกับที่ที่รกๆเนี่ยในหลักฮวงจุ้ยที่ที่รกๆไม่ค่อยดี
จากการวิเคราะห์ตามหลักฮวงจุ้ยค่ะ จุดนี้เป็นจุดที่ไม่ค่อยดีนัก แต่ถ้าพิจารณาจากภาพรวมแล้ว บริเวณนี้มีจุดเสี่ยงอยู่หลายที่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความมืด หรือต้นหญ้าที่ขึ้นอยู่รกค่ะ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้บริเวณแห่งนี้เกิดอาชญากรรมขึ้นบ่อยครั้งค่ะ